เขาเรียกว่าเจ้าคณะลิเกเลยนะคะนั่นก็คือพี่ชายของเขานะคะนั่นก็คือคุณหนุ่มกรรชัยนั่นเอง
บอกเลยบอกเลย
ยังไงอ่ะ
ส่งก็คือพี่หนุ่มเคยบอกว่าเฮ้ยนึกแบบเอ๊ะ แบบเหมือนกับเป็นกลอน จากวันหนึ่งคิดถึงเธออะไรอย่างเงี้ย ใจจะขาด วันต่อมา
อะไรครับคุณผู้ชม
รักมากยิ่งโหยหาอะไรอย่างเงี้ย
วันที่สามจิตใต้สำนึกบอกเราต้องมาอะไรเงี้ย
แล้ว
ไอ้นั่นละสอนรามชัดๆเลยไม่ใช่ผมเลย
แล้วไงต่อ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 เล่าหยุดคุณหยุดเลย
อะไรนะ
ฮะ
อย่ากล่าวคำว่า I love you อย่างนี้ ขอบอกว่า
ผมไม่เคยส่งแบบนี้ฮะ ผมเคยส่งอย่างเดียว
เอามาจากพี่
ไอ้เป็นกลอนผม
เอามาจากพี่
อะไร
เคยแต่งมาส่งอย่างเดียวเลย
อะไรพูดมาสิ
ผมเคยแต่งบอกว่า ชีวิตฉันเธอเปรียบเหมือนตับชีวิตฉันจะดับเพราะขาดตับอย่างเธอ เท่านั้นครับ เท่านั้นครับผมเคยแต่งส่งไปแบบนี้เท่านั้นครับ
ไอเชย
เนี่ย เขาลอกเมสเซจกัน
อ้าวแล้วมันเป็นจริงยังไงล่ะชีวิตคุณขาดตับคุณตายไหมล่ะ
ขาดตับ
ชีวิตผมขาดผู้หญิงเหมือนกับขาดตับผมก็ต้องตาย
ไม่แต่ของพี่
คุณขาดผู้ชายได้ไหมคุณขาดผู้ชายได้ไหม
ไม่แต่ของ
ขาดได้ไหม
อีแบบว่าจริงๆฉันเชื่อแกไอ้หนุ่ยฉัน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ไม่แต่ของพี่หนุ่มเนี่ยเขาขาดเขาเหมือนกับทุกคนมีตับอันเดียวพอแล้วแต่พี่หนุ่มไม่ได้ต้องมีตับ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 
เชื่อ
จริงหรือไม่
ไอ้นี่ไม่กล้าเถียงมันเลย
จริงหรือไม่ที่คุณไม่สามารถขาดตับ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  จริงหรือไม่
อ้าวตอบตอบ
จัดไป
ตอบตอบมาจริงไหมตอบมา
ตอบ ตอบครับ
จริงหรือไม่
ตอบ
จริงหรือไม่
ตอบ
เร็วๆตอบสิพี่หนุ่ม
จริง
จริงครับ